พูดอย่างนี้แล้วทำไมตัวเองต้องมา ก็นี่ค่ะประสบการณ์จริงถึงมาเล่าให้พี่น้องฟังค่ะ ประสบการณ์จริงที่เล่าให้พี่น้องฟัง บางคนถามว่าโอ๊ยอยู่เมืองไทยลำบากจะตายดำหน้าแดดฮอด มันไม่เหมือนกันเขาเป็นมาดามหนึ่งวัน วันนี้เป็นมาดามค่ะพี่น้องสบายสบายค่ะ มีคนขับรถให้นั่งเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องเราทำสวน เสร็จเราก็จะมาทำกับข้าวกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ไม่ใช่กับข้าวค่ะพี่น้อง อันนี้เป็น แบล็คอันนี้เขาเรียกอะไรอะบูลี่ เบอร์รี่นะคะเนาะ ดูค่ะพี่น้อง ได้เยอะมากร้อยห้าสิบบาทบ้านเราค่ะพี่น้อง คุณลุงชอบกิน เราก็ชอบกินด้วยแหละ แล้วลูกมันใหญ่มากค่ะพี่น้อง มาจากประเทศโปแลนด์ค่ะ เราจะมาล้างแล้วก็ใส่ครีมกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ มี สตรอเบอรี่ด้วยค่ะพี่น้อง สตรอเบอรี่กล่องนี้แค่ ร้อยยี่สิบค่ะ ร้อยยี่สิบ เราจะมาล้างกันนะคะ เราจะมาล้างมาทำความสะอาดค่ะพี่น้อง กล้องอะไรจักจะเอามุมใดดี มาทำอาหารค่ะพี่น้องกินกัน อืม เดี๋ยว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  นี่ค่ะ อยู่แบบบ้านเช่าเข้าซื้อนี่แหละค่ะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละพี่น้องบ้านเช่าเข้าซื้อนะคะเนาะ แอบชิม อืม อร่อย แช่น้ำไว้ก่อน ล้างน้ำ อบขนมปังอยู่ค่ะพี่น้อง อบขนมปังกระเทียมเนาะค่ะเนาะจะกินกับ มีแกงเผ็ดเนื้อค่ะพี่น้อง ทำกิน ง่ายๆค่ะ วันเราหยุดพร้อมกันเนาะค่ะนะสามวันพี่น้องเอ้ยสบายเลย อยากไปไหนลุงก็พาไป สามวันถ้าเขาหยุดน่ะ สบายค่ะ มีสามีเกษียณนี่สบายค่ะพี่น้อง วัยแก่นี่สบายอยากไปไหนก็ได้ไป โอ้ตก ขอเป็นมาดามหนึ่งวัน วันนี้เป็นมาดามค่ะพี่น้องสบายสบายค่ะ มีคนขับรถให้นั่งแล้วค่ะเนาะ ขอเป็นมาดามหนึ่งวัน คิดอยากเป็นมาดามมานานแล้วค่ะพี่น้อง แต่ไม่ได้เป็นสักที <laughs> คิดอยากเป็นมานานมาแล้ว คิดอยากเป็นมาดามมานานแล้ว แต่ไม่ได้เป็นสักทีค่ะพี่น้อง จันทร์ถึงศุกร์ก็หัวฟูค่ะพี่น้อง จันทร์ถึงศุกร์ก็หัวฟูอย่างนี้ทำงานค่ะ ถ้าวันหยุดถึงจะได้เป็นมาดาม กล่องกล่องขนาดนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กล่องนี้ทั้งหมด ครึ่งกิโลค่ะ กล่องนี้ครึ่งกิโล นะคะเนาะ ถูกมากค่ะพี่น้อง แค่ร้อยห้าสิบครึ่งกิโล เดี๋ยวเราจะมาทำ วันก่อนก็กินแล้วค่ะพี่น้อง ชอบกินค่ะ ขอเป็นมาดามหนึ่งวันนะคะวันนี้ ขอเป็นมาดาม ขอเป็นมาดามเมียฝรั่งสมกับ ตั้งช่องขึ้นมานะคะเนาะ มาดามเมียฝรั่ง หรือว่ามาดามเดนมาร์ก หรือว่า Siri เมียฝรั่ง ไลฟ์เดนมาร์กนะคะเนาะ เขาเรียกอะไรนะ ที่ตั้งชื่อช่องมาน่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆตั้งนะคะ ความฝันอยากเป็นมาดามค่ะพี่น้องอยากสบาย ยอมรับว่าอยากสบายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเล่าให้พี่น้องฟังว่ามันสบายไหมที่มาอยู่เมืองนอกอ่ะ ไม่ว่าใครทั้งนั้นอยากสบายค่ะพี่น้อง อยากสบาย อยากฝันหนีจากเมืองไทยมาได้ผัวฝรั่งแล้วก็นู่นนี่นั่นเนาะค่ะนะอยากสบาย แต่ความฝันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะพี่น้อง ความฝันมันไม่ได้สบายเหมือนที่เราคิดนะคะ โอ้ยขอชิมหน่อยพี่น้อง ว่าวก็ว่าวเถอะพี่น้อง อยากเป็นมาดามต้องอยู่เมืองไทย อันนี้เรื่องจริงค่ะ ใครอยู่เมืองไทยได้เป็นมาดาม แต่มาอยู่เมืองนอกไม่มีมาดามค่ะพี่น้อง อยากสบายอย่ามาอยู่เมืองนอก อันนี้เรื่องจริงค่ะพี่น้อง เพราะว่า เป็นอย่างคือห้องว่าอยากสบาย อยู่นี่มันลำบากเด้อค่ะพี่น้อง กับข้าวเราต้องทำกินเอง ล้างจานเอง ล้างชามเอง ไปซื้อกับข้าวเอง แต่อยู่เมืองไทย เราไม่อยากกินเราใส่กล่องโฟมมาสั่งเราก็เฟี้ยงทิ้งได้ แต่อยู่นี่ไม่มีค่ะพี่น้อง ถ้าไม่มีเงินจริงๆ หรือว่าเดือนหนึ่ง เดือนละครั้งสองครั้งออกไปทานอาหารนอกบ้าน เพราะว่าเราใช้ตังค์เยอะค่ะพี่น้อง ใช้ตังค์เยอะมากค่ะพี่น้องถ้าเราจะออกไปทานอาหารข้างนอกบ้าน ไปทานอาหารนอกบ้านครั้งหนึ่งต้องใช้เงินทีละห้าหกพันบาทบ้านเรา เนาะค่ะเนาะถ้าไม่ใช่เทศกาลหรืองานน่ะไม่ได้ออกไปกินน้อยค่ะโอเคดื่มกาแฟน่ะได้แต่ถ้าไปกินข้าวนอกบ้านน่ะน้อยมากค่ะ ที่คนเดนมาร์กเขาจะออกไป น้อยค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องแต่ไม่ใช่ว่าไปทุกวันหรือว่าเหมือนบ้านเมืองไทย เพราะว่าค่าครองชีพที่นี่แพงมากนี่ไงถึงบอกว่าอยากเป็นมาดามอย่ามาอยู่เมืองนอก เล่าประสบการณ์จริงค่ะพี่น้อง นี่เรื่องจริงค่ะไม่ได้โกหกค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ ถามว่าที่นี่ไม่สบายเหรอใช่ค่ะที่นี่สบายสวัสดิการเขาดีค่ะ แต่ว่ามัน มันสวนทางกันค่ะพี่น้องมันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ สิ่งที่เราต้องการอ่ะมันไม่ใช่ไงมันเป็นโมเสสเขาเรียกสวนทางกัน เนาะค่ะเนาะ อยากสบายถามว่าที่นี่สบายไหมสบายค่ะ หนึ่งทำงาน แล้วไปแลกเป็นเงินไทยมันได้สามเท่า เนาะค่ะเนาะสี่เท่า ถามว่า อากาศล่ะอากาศไม่ดี ชอบอะไรมาอยู่เมืองนอก เดนมาร์กชอบอะไรชอบ หน้าร้อน ชอบสวัสดิการ แล้วชอบการทำงานค่ะพี่น้องเขาเป็นระบบระเบียบชอบตรงนี้สิ่งที่ไม่ชอบคือ ทำอาหารเอง ไม่มีอาหารกิน บางอย่างที่เราอยากกินเนาะค่ะใช่ใช่แล้วเราปรับตัวค่ะพี่น้อง หนึ่ง ต้องปรับตัวกับทุกๆอย่างเราต้องทำตามกฎทุกๆอย่าง เราไม่ได้ทำใจตามใจตัวเองค่ะพี่น้อง หนึ่ง เราต้องมาที่นี่เราต้องมาปรับ มาปรับมาปรับ ปรับทุกอย่าง อากาศ นิสัย เราต้องมาเรียนรู้ใหม่ทุกอย่างจากจากประสบการณ์จริงไม่ใช่ว่าไม่ได้พูดให้ให้ให้กลัวนะพี่น้องไม่ได้พูดอันนี้อันนี้จากประสบการณ์จริงที่มาอยู่นี่สิบแปดปีไม่ได้พูดให้พี่น้อง สายฝอที่จะมาไม่ได้พูดให้กลัวค่ะพี่น้องแต่จะมาเล่าให้ฟังว่าใครอยากเป็นมาดาม อย่ามาอยู่เมืองนอก เล่าประสบการณ์จริง นี่แหละค่ะคือ ทำไมไม่อยากให้มาอยู่เมืองนอก อยากให้มาค่ะความคิดที่แล้วโอ๊ย มาอยู่เมืองนอก กูอยู่เมืองไทย ทำงานเดือนเดียวก็ได้และเดือนละแสนเนาะเขาบอกอย่างนี้สบายไปเลยแหละเพราะว่าอยู่เมืองไทยอยากกินอะไรก็ไม่ได้กินใช่ไหมพี่น้องเหมือนกับแบบว่ามันไม่มีเงินน่ะ แต่มาอยู่ไม่นี่มันแตกต่างกันค่ะพี่น้องค่าครองชีพเขาสูงปื๊ดเลยค่ะพี่น้อง ทำงานเดือนละสองหมื่น บางเดือนติดลบไม่เหลือ เพราะอะไร ค่าใช้จ่ายค่ะพี่น้องช่วยเหลือกัน บางคนนะอยู่บ้านค่ะอยู่บ้านก็ค่าใช้จ่ายแพง อันนี้อยู่อพาร์ตเมนต์ก็สมกับอยู่อพาร์ตเมนต์ค่าใช้จ่ายก็หนักค่ะพี่น้องหนักหลายๆอย่าง นี่แหละค่ะพี่น้องถึงเวลาฟังอยากสบายอย่ามาอยู่เมืองนอก เดี๋ยว คลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังหลาย ๆ อย่างอีกค่ะพี่น้อง มันมันสวนทางกันค่ะ สวนทางกับที่เราอยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทยอยากไปไหนก็ไปสระผมเข้าร้านเองร้อยสองร้อยอาสะอยู่นี่ค่ะไม่ได้ค่ะ ต้องจองเวลาไม่ต่ำกว่าสามวันถึงห้าวันถึงจะได้จองเนาะค่ะเนาะทำสีผมถ้าไม่ห้าพันก็ทำไม่ได้ต้องทำเอง เอาเงินที่ไหนล่ะพี่น้อง เงินเสียดายเอาเก็บไปซื้ออ่ากับข้าวกิน บ้านเรายังพอทูๆไถๆแต่อยู่นี่ไม่ได้ค่ะ ทุกอย่างต้องตามกฎตามเกณฑ์ค่ะพี่น้อง ถามว่าโอ๊ยแล้วพูดอย่างนี้แล้วทำไมตัวเองต้องมา ก็นี่ค่ะประสบการณ์จริงถึงมาเล่าให้พี่น้องฟังค่ะ ประสบการณ์จริงที่เล่าให้พี่น้องฟัง บางคนถามว่าโอ๊ยอยู่เมืองไทยลำบากจะตายดำหน้าแดดฮอด มันไม่เหมือนกันค่ะ พี่น้องมาอยู่เลยค่ะ จะได้รู้ว่า อยากเป็นมาดามอย่ามาอยู่เมืองไทย เอ้ยอยากเป็นมาดามอย่ามาอยู่เมืองนอก โอเคค่ะพี่น้อง เล่าประสบการณ์จริงจากใช้ชีวิตมา สิบแปด ปี เล่าให้ฟังค่ะพี่น้องอยากสบายอย่ามาอยู่เมืองนอก โอเคค่ะพี่น้องคลิปหน้าเจอกันค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าอะไรให้ฟัง จะเล่าตั้งแต่วันที่มาวันที่ขอวีซ่าวันที่แต่งงานเนาะค่ะเนาะจะมาทำเป็น อี พี อี พี ไปค่ะ เพราะว่า อยากเล่าแชร์ประสบการณ์เรื่องราวที่ตัวเองมีมาอยู่นี่ สิบแปด ปีว่าทำอะไรบ้างทำงานที่ไหนฝรั่งให้ทำอะไร อยู่กับฝรั่งทำอะไร โอเคค่ะพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ